สวัสดีครับ พบกับการสอนออนไลน์นะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับประจำวันที่ ห้าถึงเก้า กรกฎาคมนะครับและพบกับผมครูธนพลเปรมกมลกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์โรงเรียนปักธงชัยชุณหะวัณวิทยาคารครับอ่ะทีนี้สำหรับม สาม นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครูได้ให้การบ้านนะครับนักเรียนนะครับเป็นแบบฝึกหัดนะครับในเรื่องของโครโมโซมนะครับโดยให้ทั้งหมดสองชุดก็คือชุดที่หนึ่งและชุดที่สองนะครับโดยในวันนี้ครูจะทำการเฉลยแบบฝึกหัดนะครับทั้งสองชุดนะครับ ทีนี้เรามาดูครับเริ่มจากแบบฝึกหัดชุดที่หนึ่งครับ ครับโดยแบบฝึกหัดชุดที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งถามว่า มนุษย์นำความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมมาใช้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับครูก็เลยยกตัวอย่างมา สองสาม อย่างนะครับได้แก่การปรับปรุงพันธุ์พืชและสัตว์นะครับให้มี ลักษณะของสายพันธุ์ที่ตรงต่อความต้องการของทางเศรษฐกิจนะครับหรือมีความที่ต้านถ้าเป็นพืชก็คือ ทนต่ออะไรครับทนต่อจากพวกศัตรูพืชนะครับ ถ้าเป็นสัตว์ก็อาจจะปรับปรุงให้ได้สายพันธุ์ที่ต้องการนะครับ ตลอดจนการตัดต่อทางพันธุกรรมหรือแม้กระทั่งการตรวจและวินิจฉัยโรคของมนุษย์นะครับก็ใช้ความรู้จากเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยมาใช้ทั้งสิ้นนะครับ อ่ะทีนี้ข้อที่สองครับถามว่าสิ่งมีชีวิตครับมีการสืบพันธุ์เพื่ออะไรนะครับ โดยสิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์เพื่อนะครับเพื่อให้กำเนิดลูกหลานนะครับนอกจากให้กำเนิดลูกหลานแล้วสิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์เพื่ออะไรครับก็เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์นะครับทีนี้พวกเราครับมาดูข้อที่สามครับข้อที่สามถามว่าการสืบพันธุ์โดยอาศัยเพศนะครับทำให้ลูกลักษณะคล้ายคลึงกับแน่นอนครับลูกก็ต้องคล้ายคลึงกับพ่อแม่นะครับการสืบพันธุ์โดยอาศัยเพศลูกที่ได้จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่นะครับ ต่อมาข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่ถามว่าลักษณะทางพันธุกรรมคืออะไรนะครับพวกเราครับลักษณะทางพันธุกรรมก็คือลักษณะต่างๆนะครับที่สามารถถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่งได้นะครับตัวอย่างก็มีเห็นมากมายครับเช่นตาชั้นเดียวตาสองชั้นนะครับสูงเตี้ยผิวขาวผิวดำมีติ่งหูไม่มีติ่งหูมีลักยิ้มไม่มีลักยิ้มเป็นต้นทั้งหมดที่ครูกล่าวมาเนี่ยเป็นลักษณะทางพันธุกรรมทั้งสิ้นเลยครับ ทีนี้ข้อที่ห้าครับโครงสร้างของเซลล์อันนี้เป็นความรู้พื้นฐานนะครับโครงสร้างของเซลล์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง โดยหลักๆแล้วโครงสร้างของเซลล์เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามส่วนนะครับส่วนแรกครับคือส่วนที่ใช้ในการห่อหุ้มเซลล์นะครับเราเรียกว่าเยื่อหุ้มเซลล์นะครับส่วนที่สองไซโตพลาซึมนะครับไซโตพลาซึมจะเป็นของเหลวที่อยู่ภายในเซลล์และส่วนที่สามครับนิวเคลียส นิวเคลียสเนี่ยจะทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานทั้งหมดของเซลล์นะครับโดยถามต่อไปว่าสารพันธุกรรมพบภายในพบในไหนครับ พบภายในนิวเคลียสนะครับโดยที่ทำหน้าที่อะไรสารพันธุกรรมสารพันธุกรรมเนี่ยมีหน้าที่ในการกำหนดลักษณะต่างๆของนิวเคลียสนะครับอ่ะภายในนิวเคลียสจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งอยู่ซึ่งเรียกว่าโครโมโซมนะครับโดยปกติแล้วพวกเราเนี่ยถ้าเกิดพวกเรามองผ่านกล้องจุลทรรศน์เนี่ยพวกเราอาจจะเห็นโครโมโซมไม่ชัดเจนนะครับแต่พวกเราจะสามารถสังเกตเห็นโครโมโซมชัดเจนได้เมื่อมันมีการแบ่งเซลล์นะครับให้เราดูตามรูปนี้ครับรูปนี้นะครับก็คือเป็นรูปของเซลล์ของรากของต้นหอมนะครับเราลักษณะเราจะเห็นเซลล์ที่มีลักษณะเป็นกลมๆก็มีนะครับแล้วก็มีเป็นเส้นๆนะครับที่เส้นๆที่เราเห็นเนี่ยเราเรียกว่าโครโมโซมนะครับจะสังเกตได้ชัดเจนที่สุดเมื่อมีการแบ่งเซลล์นะครับส่วนทางรูปทางซ้ายมือก็คือเซลล์นะครับโดยเซลล์ของของเราเนี่ยประกอบไปด้วยนิวเคลียสใช่ไหมครับแล้วก็ไซโตพลาซึมนะครับก็คือเป็นของเหลวที่อยู่ภายในเซลล์แล้วก็มีสิ่งที่ห่อหุ้มเซลล์เราเรียกว่าเยื่อหุ้มเซลล์ทีนี้มองลึกเข้าไปอีกครับ ข้างในนิวเคลียสเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าโครมาทิดนะครับโครมาทิดก็คือขดเป็นเส้นๆอยู่นะครับเราจะเห็นได้จากรูปนี้ตอนที่ยังไม่แบ่งเซลล์ใช่ไหมโครมาทิดเนี่ยจะแบ่งขดเป็นเส้นๆอยู่แต่ถ้าเกิดเริ่มมีการแบ่งเซลล์เมื่อไหร่มันจะมีเอาโครมาทิดเนี่ยนำมาเรียงตัวกันนะครับเป็นโครโมโซมที่สามารถสังเกตได้ชัดเจนขึ้นนะครับทีนี้พวกเราครับขออนุญาตไปต่อข้อที่แปดเลยนะครับ ข้อที่แปดถามว่า ในเซลล์ที่มีการแบ่งเซลล์โครมาทิดจะเป็นยังไงนะครับเซลล์ที่มีการแบ่งเซลล์ครับตอนแรกครับโครมาทิดเนี่ยจะมีการจำลองตัวเองนะครับจำลองตัวเองเป็นสองเส้นนะครับอ่าต่อจากนั้นนะครับแล้วขดตัวเป็นโครโมโซมนะครับเดี๋ยวครูมีรูปให้ดูและจะอธิบายให้ฟังนะครับอ่า โดยจะเห็นเป็นสองแท่งติดกันนะครับเรียกว่า โครมาทิดนะครับโครมาทิดนะครับอ่า ทีนี้ข้อที่เก้าครับ โครโมโซมหนึ่งตัวประกอบด้วยกี่โครมาทิดครับโดยโครโมโซมหนึ่งตัวประกอบไปด้วยสองโครมาทิดนะครับโดยโครมาทิดทั้งสองจะมีส่วนที่ติดกันตรงกลางเรียกว่าเซนโตเมียร์นะครับให้เราดูรูปนี้ประกอบนะครับประกอบการอธิบายนะครับตอนแรกครับโครมาทินใช่ไหมครับโครมาทินเนี่ยเมื่อมันมีการแบ่งเซลล์โครมาทินเนี่ยจะมีการจำลองตัวเองนะครับจำลองตัวเองเกิดเป็นสองเส้นนะครับเกิดเป็นสองเส้นนะครับจำลองเองเป็นสองเส้นแล้วก็ขดตัวขดขดขดจนกลายเป็น โครโมโซมแบบนี้นะครับโครโมโซมก็คือทั้งหมดแท่งเนี่ยทั้งหมดแท่งนี้เราเรียกว่าโครโมโซมนะครับโครโมโซมโดยที่ไอแต่ละแท่งนะครับไอแต่ละแท่งเราเรียกว่าโครมาทิดนะครับแล้วมีจุดตรงกลางเนี่ยเรียกว่าเซนโทเมียร์นะครับรูปนี้ก็คือรูปการแสดงการแบ่งตัวนะครับการตั้งแต่การจำลองตัวของโครมาทินนะครับกลายมาเป็น โครมาทิดโครมาทิดสองโครมาทิดนะครับแล้วขดตัวกลายเป็นโครโมโซมในที่สุดนะครับอ่ะทีนี้ต่อมาครูขออนุญาตเฉลยแบบฝึกหัดชุดที่สองต่อเลยนะครับ ทีนี้ แบบฝึกหัดชุดที่สองนะครับถามว่าโครโมโซม ประกอบไปด้วยอะไร ก็คือถามว่าโครโมโซมเนี่ยเกิดจากหน่วยย่อยนะมีหน่วยย่อยเป็นอะไรนะโครโมโซมมีหน่วยย่อยโดยหน่วยย่อยของโครโมโซมเราเรียกว่ากรดดีออกซีไรโบนิวคลีอิกนะครับหรือตัวย่อที่เรานิยมพูดกันนะครับ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ นี่แหละชื่อเต็มๆมันคือกรดดีออกซีไรโบนิวคลีอิกหรือตัว ดี เอ็น เอ ย่อมาจากอะไร ดี เอ็น เอ ย่อมาจาก ดีออกซีไรโบนิวคลีอิกแอซิดนะครับอันนี้คือชื่อเต็มๆนะครับต่อมาครับข้อที่สองถามว่า ดี เอ็น เอ นะครับเป็นสารโมเลกุลขนาดใหญ่ ที่ประกอบไปด้วย การเรียงตัวทั้งหมดกี่สายทั้งหมดสองสายนะครับโดยสองสายเนี่ยจะมีการลักษณะจับคู่กันและเป็นเกลียวนะครับอันนี้คือเป็น ดี เอ็น เอ นะครับโดยประกอบขึ้นจากน้ำตาลนะครับหมู่ฟอสเฟตแล้วก็เป็นพวกเบสนะครับเดี๋ยวครูมีรูปให้ดูตอนท้ายนะครับอ่ะข้อที่สาม ดี เอ็น เอ ที่พันกันคู่สายนี้นะครับจะพันรอบโปรตีนนะครับ โดยมีลักษณะเป็นก้อนกลมคล้ายกับลูกปัดนะครับดูรูปประกอบนะฮะอันนี้คือโครโมโซมใหญ่ที่สุดเลยนะครับโครโมโซมและสังเกตดูโครโมโซมเนี่ยจะมีการขดกันนะจะมีการมันเกิดจากการขดตัวของโครมาทินนะครับอ่าแล้วในส่วนย่อยนะครับในหน่วยย่อยๆของโครโมโซมตรงนี้นะครับอันนี้คือ ดี เอ็น เอ นะครับโดย ดี เอ็น เอ นะครับจะประกอบไปด้วยสองคู่สายนะครับแล้วก็จะบิดตัวกันเป็นเกลียวเห็นไหมจะมีสายอยู่สองสายเนี่ยบิดกันเป็นเกลียวนะครับโดยประกอบขึ้นจากอะไรจากน้ำตาลนะเห็นไหมอันนี้สัญลักษณ์นี้อันนี้คือพวกน้ำตาลเนี่ยห้าเหลี่ยมนี่คือน้ำตาลนะประกอบจากน้ำตาลหมู่ฟอสเฟตนะก็คือเป็นลักษณะวงกลมแล้วก็เบสชนิดต่างๆรวมกันนะครับโดย ดี เอ็น เอ ครับจะพันอยู่รอบโปรตีนนะครับที่มีลักษณะเป็นก้อนกลมคล้ายกับลูกปัดนะครับอ่ะทีนี้ขออนุญาตไปข้อที่สี่เลยนะครับ ข้อที่สี่ถามว่าภายในโครโมโซมประกอบไปด้วยอะไรอ่ะให้พวกเราย้อนดูรูปอีกครั้งหนึ่งภายในโครโมโซมโครโมโซมประกอบไปด้วย ดี เอ็น เอ นะภายในโครโมโซมประกอบไปด้วย ดี เอ็น เอ และโปรตีนโครโมโซมเนี่ยประกอบไปด้วยมีสองส่วนประกอบกันก็คือ ดี เอ็น เอ และโปรตีนนะครับโดยที่อะไรครับ ดี เอ็น เอ เนี่ยนะครับจะพันอยู่รอบโปรตีนลักษณะคล้ายกับลูกปัดนะครับ ทีนี้ข้อที่ ข้อที่ห้าครับถามว่ากรดดีออกซีไรโบนิวคลีอิกหรือ ดี เอ็น เอ นะครับในบางสายครับทำหน้าที่เป็นยีนนะครับทำหน้าที่เป็นยีน ยีนก็มีหน้าที่ในการควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมนะครับอ่ะทีนี้ให้พวกเราดูรูปนี้ประกอบ อันนี้คือเซลล์ครับเซลล์ขนาดใหญ่เลยเป็นเซลล์นะครับ อันนี้คือสีน้ำตาลเข้มเนี่ยก็คือเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ห่อหุ้มเซลล์ไว้ข้างในเซลล์จะมีไซโตพลาซึมนะครับไซโตพลาซึมจะเป็นของเหลวนะครับแล้วก็มีนิวเคลียสทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเซลล์นะครับโดยข้างในนิวเคลียสเนี่ยจะมีโครโมโซมนะครับโครโมโซมอยู่นะครับและโครโมโซมนะครับจะประกอบไปด้วยอะไรครับประกอบไปด้วย ดี เอ็น เอ ทีนี้บางช่วงสายของ ดี เอ็น เอ เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นยีนนะครับโดยยีนเนี่ยจะทำหน้าที่ในการควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆนะครับอันนี้ก็คือเป็น ส่วนประกอบนะครับของความสัมพันธ์ระหว่างโครโมโซม ดี เอ็น เอ และก็ยีนนะครับ ทีนี้ต่อมาครับพวกเราครับข้อที่หก ข้อที่หกเขาบอกว่าเซลล์ทุกเซลล์ในสิ่งมีชีวิตนะครับจะมีโครโมโซมเป็นคู่นะครับต้องเป็นคู่นะจะไม่อยู่โดดเดี่ยวนะครับยกเว้นเซลล์อะไรครับยกเว้นเซลล์สืบพันธุ์อ่ะทำไมเซลล์สืบพันธุ์ถึงไม่ได้เป็นคู่เหมือนเซลล์อื่นเดี๋ยวเราจะได้เรียนในเนื้อหาบทถัดๆไปนะครับ โดยการที่โครโมโซมที่มันอยู่รวมกันเป็นคู่นะครับมันมีชื่อเรียกนะครับพวกเราครับโดยเรียกว่าอะไรครับเรียกว่าโฮโมโลกัสโครโมโซมนะครับหรือโครโมโซมที่อยู่กันเป็นคู่นะครับเรียกว่าโฮโมโลกัสโครโมโซมนะครับทีนี้แต่ละคู่มาจากไหน แต่ละคู่ก็มาจากพ่อครึ่งหนึ่งแม่ครึ่งหนึ่งนะครับโดยที่จะต้องมีลักษณะรูปร่างรูปร่างลักษณะที่เหมือนกันนะครับโดยมีความยาวที่เท่ากันนะครับแล้วก็ต้องมียีนที่ควบคุมลักษณะเดียวกันอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันนะครับพวกเราดูรูปนี้เป็นองค์ประกอบนะครับในรูปนี้ก็คือโฮโมโลกัสโครโมโซมนะฮะจะอยู่ข้างในนิวเคลียสนะครับนี่ก็จะเห็นครับอันนี้ก็คือเป็นโฮโมโลกัสโครโมโซมเนี่ยจะอยู่เป็นเป็นคู่เห็นไหมทั้งคู่นี้อันนี้กับอันนี้นะครับเป็นคู่กันเราเรียกว่าโฮโมโลกัสโครโมโซมพวกเราครับพวกเราเห็นขีดตรงนี้ไหมขีดสีส้มกับขีดสีเหลืองนะครับมันก็คือยีนที่อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะในเมื่อมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมันก็จะควบคุมลักษณะเดียวกันนะครับอ่ะทีนี้สำหรับวันนี้นะครับครูได้ทำการเฉลยแบบฝึกหัดนะครับเรื่องโครโมโซมนะครับครบทั้งหมดสองชุดแล้วนะครับอ่ะทีนี้ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ติดตามชมนะครับและสามารถติดตามรับชมการสอนวิทยาศาสตร์ของครูได้จากนะครับเพจนะครับเพจโรงเรียนครับจากทางเพจโรงเรียนปักธงชัยชุณหะวัณวิทยาคารนะครับแล้วก็ช่อง YouTube โรงเรียนปักธงชัยชุณหะวัณวิทยาคารนะครับอ่าทีนี้สำหรับวันนี้ครูขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ เข้ามาชมนะครับเข้ามาเรียนออนไลน์กับครูนะครับเพื่อดูครูเฉลยแบบฝึกหัดนะครับสำหรับวันนี้ครูขอทำการสอนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ